ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วครับผม สุกแล้วนะครับผม ต้นหอมสุกประมาณนี้นะครับ อร่อยไหม น่าจะอร่อยนะครับ วันนี้เมนู ผัดเครื่องในไก่ใส่ดอกหอมครับ สวัสดีครับ วัตถุดิบเราก็มีนะครับ เครื่องในไก่ ดอกหอมนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงเราก็มีน้ำปลา ผงรสดี ผงชูรส ซีอิ๊วขาว พริกกระเทียมตำแล้วนะครับ แล้วก็น้ำตาลทราย เราไปทำกันเลยครับ ก่อนไปรับชมคลิป กดติดตามด้วยนะครับ นี่ครับ ตับไก่นะครับผม เราต้องนำไปลวกก่อนนะครับ ตอนนี้ตั้งน้ำร้อนแล้วนะครับ แล้วก็เอาตับลงไป ลวกเลยครับผม เราลวกให้สุกก่อน เพื่อไม่ให้เขาคาวนะครับผม น้ำลวกเราก็ ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง แล้วก็น้ำส้มลงไปหน่อยนึงด้วยนะครับผม เพื่อดับกลิ่นคาวนะครับผม สุกแล้วครับ เราลวกพอเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปผัดอีกครับผม เสร็จแล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆกันนะครับ นี้ ตับมันยังไม่สุกนะครับผม เครื่องในยังไม่สุกนะ เราไปผัดอีกคือเราลวกไม่ให้มันมีกลิ่นคาวเฉยๆนะครับ เตรียมไปผัดกันเลยครับผม มาผัดกันครับทุกคน กระทะร้อนแล้วนะครับ เอา พริกกับกระเทียมที่ตำไว้ลงไปผัดเลยครับ ปรับไฟอ่อนๆนะครับผม ผัดให้หอมเลยครับ ความหอมได้ที่แล้วเราก็เอา เครื่องในไก่ลงไปเลยครับ แล้วก็ปรุงเครื่องเลยนะครับผม น้ำตาล2ช้อนโต๊ะ ผงชูรสใส่ไป1ช้อน กาแฟนะครับ แล้วก็ซอสปรุงรส รสดีใส่ไป1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวนะครับ1ช้อนโต๊ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะครับ ผัดให้เครื่องในมันสุกก่อนนะครับ แล้วเราก็เอาต้นหอมใส่ กินด้วย ใบมะกรูดนะครับอีกหน่อยนึงนะครับ ทีนี้เราไก่เราสุกแล้วนะครับเราก็เอา นี่เลยครับยอด ดอกหอมนะครับใส่ลงไปเลย ดอกหอมไม่ต้องสุกมากนะครับผมผัดให้มันสลดหน่อยนึง เวลาเรานำไปรับประทานมันจะได้ กรอบนอก กรอบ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 นะครับ ได้แล้วนะครับเสร็จแล้วครับผมสุกแล้วนะครับผมต้นหอมสุกประมาณนี้นะครับ อร่อยไหมน่าจะอร่อยนะครับ ทำง่ายๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ
พี่มึงใส่หัวหวับหวับ เอาอย่าพึ่งที พี่มันปวดหัว